สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เป็น FC ช่องจินตนา Channel ที่ติดตามมาตลอด ที่ติดตามมาทุกๆวันค่ะ ดูช่องจินตนา Channel จินตนาขอสวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะ วันที่ 2 มิถุนายน 2567 จินตนาก็จะลงแนวทางค่ะ ฮานอยมัดรวม 4 นอยค่ะ คุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมได้ดูเหมือนกันทุกวันค่ะ แต่เว้นมามื้อหนึ่งแล้วค่ะ คุณผู้ชม สำหรับฮานอยเว้นเมื่อวานค่ะ เพราะว่ามันมีรัฐบาลไทยนำค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็เมื่อยในการเดินทางไกลมา แล้วนานได้เดินทางไกลเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเมื่อย ก็เลยบ่ลงค่ะมื้อวานค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชม เอามาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามาสามเซียนค่ะคุณผู้ชม หมอตีลาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม หมอตีเกเรแล้ววันนี้ค่ะนะคะ ลาอีกหนึ่งวันค่ะคุณผู้ชม ฮานอยมัดรวม 4 นอย เฉพาะกิจปกติและ VIP ค่ะ มีของอาจารย์ต้อยรวมโชค ของมาดามคำนวณ แล้วก็ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนากะได้มาให้คุณผู้ชมเบิ่งมื้อนี้ค่ะ เป็นแนวทางนะคะคุณผู้ชม แนวทางจากการคำนวณมีเข้ามีหลุดค่ะ ให้โปรดพิจารณาในการรับชมค่ะคุณผู้ชมนะคะ นำไปเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ กราบขอบพระคุณ FC ค่ะ ผู้ที่ติดตามช่องจินตนา Channel ขอให้มันๆปังๆเด้อค่ะ ที่เบิ่งตัวเลขแนวทางนี้แล้วนะคะ ฮานอย ถ้าชอบนะคะคุณผู้ชม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านค่ะ เอาค่ะ แนวทางที่ได้มาวันนี้ค่ะคุณผู้ชม มีของอาจารย์ต้อยเริ่มก่อนนะคะคุณผู้ชม ไปดูแนวทางกันเลยค่ะ ของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะคุณผู้ชม วันที่ 2 มิถุนายน 2567 ค่ะ อาจารย์ต้อยรวมโชคให้มาเด่นรูด 7 และ 8 ค่ะ จับคู่ให้วันนี้มีทั้งหมด 5 คู่ ไปกลับเป็น 10 ค่ะคุณผู้ชม ไปกลับเป็น 10 นะคะ แล้วก็มีตัวเด่นตัวรูด 7 และ 8 ค่ะ มี 64 46 73 37 83 38 84 48 แล้วก็ 82 28 ค่ะคุณผู้ชม มีตัววินมาฝากค่ะคุณผู้ชม ตัววินมาฝาก แต่ว่าบ่มีตัวอย่างของมื้อวานค่ะคุณผู้ชม จินตนาบ่ได้ลงมื้อวานเนาะค่ะเนาะ ไม่มีตัวอย่างให้ดูค่ะ วิน 6 7 8 2 3 4 ค่ะ 6 7 8 2 3 4 แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ อาจารย์ต้อยรวมโชคที่ให้แนวทางวางทางช่องค่ะ จินตนา Channel ขอขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ของมาดามค่ะ มาดามคำนวณวันนี้ค่ะ ให้มานะคะ วันนี้มาดามให้วิ่งเด่น เด่นวิ่ง 3 กับ 4 ค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้บนล่างไปกลับค่ะคุณผู้ชม มีทั้งหมด 8 หางค่ะ แต่ว่าไปกลับบนล่างค่ะคุณผู้ชม 4 นอย เฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP มี 39 30 31 33 59 50 51 55 แล้วก็จับให้ 3 ตัว 4 หาง 359 350 351 335 ค่ะคุณผู้ชม เน้น 350 ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ขอบพระคุณมาดามมากๆ นะคะ ที่ให้แนวทางวางทางช่องจินตนา Channel ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทย ฮานอย แล้วก็ลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาคลิปต่อไปเด้อค่ะ ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีรัฐบาลไทยของอาจารย์ที่ให้มาแล้วนะคะคุณผู้ชม ของเซียนสกลคนสว่างให้มาแล้ว ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้มาแล้วนะคะ รัฐบาลไทยค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะลงต่อ แล้วก็ปู่ 07 ค่ะคุณผู้ชม ให้มาแล้วเหมือนกัน จินตนาจะลงต่อเด้อค่ะ ติดตามเบิ่งนะคะคุณผู้ชม ที่เพิ่นให้มาเนี่ยเข้าทุกคนนะคะคุณผู้ชม งวดที่แล้วค่ะ งวดวันที่ 1 ค่ะ ที่ผ่านมาเนาะ เราก็ตามต่อเด้อค่ะ กดติดตามช่องจินตนา Channel เอาไว้ค่ะ คุณผู้ชมจะได้เห็นแนวทางทุกๆ แนวทางที่คุณผู้ชมต้องการอยากดูนะคะ ค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ครั้งที่ 2 มิถุนายน 2567 ค่ะ เด่นบน 6 ล่าง 0 ค่ะ เด่นบน 6 ล่าง 0 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 20 74 60 63 กัน 56 แล้วก็ 11 ค่ะ เน้น 20 74 60 แล้วก็ 63 จับคู่ให้ 3 ตัวมีทั้งหมด 6 หาง กัน 2 หางค่ะคุณผู้ชม เน้น 4 หางค่ะ มี 574 720 660 แล้วก็ 463 ค่ะ จินตนาขอโทษขออภัยด้วยค่ะคุณผู้ชม บางครั้งเว้าบ่ชัดเพราะว่าเจ็บลิ้นค่ะคุณผู้ชม ตรงโคนลิ้นค่ะ มันเว้ายากนะคะ เจ็บลิ้นร้อนในค่ะคุณผู้ชม นั่งแต่อยู่ในบ้านกินแต่น้ำ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะคะ เอาค่ะคุณผู้ชม ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงปังๆ ในสิ่งที่ชอบนะคะ แนวทางวันนี้ที่เอามาฝากคุณผู้ชม ขอให้ปัง ขอให้หมานทุกๆ คนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะที่ให้แนวทางมาค่ะ แล้วก็คลิปต่อไปตามต่อค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ